มาค่ะ ฟังเรื่องกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท ซึ่งคนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเยอะมากๆเลย และร้อยละให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้เป็นโรคนี้จริงๆ ทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ Piriformis Syndrome หรือกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกมัดเนี้ยเป็นเพียงมัดเดียวเลยนะคะ ที่เส้นประสาทมันลอดผ่านตำแหน่งก้นพอดี ไอ้เส้นประสาทพวกนี้มาจากไหน ก็มาจากบริเวณเอว แล้วมันก็ลากยาวตัวลงมาทอดตัวเนาะ ทอดตัวผ่านลงมาที่กล้ามเนื้อที่ชื่อว่า Piriformis นี่แหละ มันอยู่ด้านล่าง และ Piriformis มันอยู่ข้างบน อ่า แบบนี้ก็ได้ แล้วเวลากล้ามเนื้อมัดเนี้ยที่ชื่อว่า Piriformis เนี่ย มันเกร็งตึงอะค่ะ หรือมันอักเสบอยู่เนี่ย มันก็จะไปกดกับเส้นประสาท พอไปกดกับเส้นประสาทเราก็เลยจะมีอาการปวด และก็ที่จะมาเล่าเพราะว่าคนที่คิดว่าตัวเองมีอาการปวดก้นอะ ปวดก้นแล้วร้าวลงขาก็คิดว่าตัวเองเป็นโรคนี้ โดยปกติแล้วอะค่ะ เจอน้อยมากๆว่าเป็น Piriformis Syndrome คนเป็นโรคเนี้ยน้อยมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาเป็นโรคนี้จริงๆอะค่ะ มันมักจะไม่ได้ปวดในตำแหน่งที่มันกด แต่มันจะปวดใต้ต่อ ดังนั้นคนที่เป็น Piriformis Syndrome จริงๆเนี่ย มักจะปวดใต้ก้นย้อย และปวดลงหลังขา แล้วจะเป็นอาการปวดแบบปวดตอนนั่ง ปวดตอนนั่งกดทับมันนานๆเนี่ย มันจะเริ่มปวดตึงขึ้นมา หรือมันจะเป็นลักษณะปวดแบบพอรำคาญ จะไม่ได้รู้สึกปวดมาก อันเนี้ยคือมีโอกาสที่จะเป็นนะ แต่ถามว่าในประสบการณ์เนี่ย เบลทำงานมา สิบ กว่าปีแล้ว เจอจริงๆไหมว่าเป็น Piriformis Syndrome ไม่ค่อยมีเลยค่ะ อาการปวดก้นนะ ส่วนใหญ่ปัญหามันมาจากเอว อาการปวดทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อโดยส่วนใหญ่เลย มันถ้าเป็นปวดตามแนวเส้นประสาทนะคะ มันจะมักจะไม่ค่อยปวดในตำแหน่งที่มันเป็นปัญหา แต่ว่าเวลามันกดสมมติว่าสมมติว่ามันกดตรงนี้ปุ๊บ ตำแหน่งที่มันปวดเนี่ยมันมักจะปวดใต้ต่อลงไป เขาเรียกว่ามันปวดใต้ต่อเวลามีปัญหาที่เส้น มีปัญหาการกดทับนะคะ ดังนั้นคนที่ปวดก้นทั้งหลายแหล่เนี่ย เบลให้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ปัญหาส่วนใหญ่มันมักมาจากบริเวณเอว เอวบางทีก็เป็นกล้ามเนื้อก็ได้ กล้ามเนื้อมันอักเสบมันก็ร้าวลงมา หรือเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อน หมอนรองกระดูกเสื่อม กระดูกสันหลังเคลื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหามันมาจากข้างบน แล้วมันร้าวลงมาข้างล่าง เนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าที่จริงแล้ววิธีการรักษาเนี่ย มันต้องไปรักษาบริเวณเอว มันถึงจะทำให้บริเวณสะโพกที่มีอาการหรือบริเวณก้นที่มีอาการเนี่ย หรือร้าวลงขาหายไป ต้องรักษาให้ถูกจุด ดังนั้นเวลาปวดก้นเนี่ยค่ะ ตรวจก่อนว่าเป็นโรคอะไร ไม่ใช่ปวดก้นแล้วจะเป็น Piriformis Syndrome เดี๋ยววันหลังจะมาสอนให้ดูว่าเขา test กันยังไง test คร่าวๆเนี่ยดูแลตัวเอง test ยังไงได้บ้างที่บ้านนะคะ